ถ้าไม่เข้าใจไหนก็นั่นแหละโทรมาหาทำผมได้ตลอด
ได้ครับยินดีครับ ขอบคุณมากครับ
ตัวนี้มันปรับได้2ทางเลยพี่อันนี้ปรับนุ่มช่วงบัม
ครับ
เวลา รถมันลงปุ๊บเนี่ยพี่อยากให้รถเนี่ยมันเด้งขึ้นเร็วหรือขึ้นช้าเนี่ยถ้ารู้สึกว่าข้างหน้ามันแข็งไปแล้วก็ปรับสัก เบอร์3หรือเบอร์2ก็ได้หน้าหลังไม่จำเป็นต้องปรับเท่ากันก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม EVEREST NEXT-GEN นะคะ จองของแต่งกันข้ามปีเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าจองล้อไว้นะคะ ตั้งแต่จองรถเลยนะคะ จนตอนนี้รถเปลี่ยนเป็นป้ายขาวเรียบร้อยแล้วนะคะล้อเพิ่งมานะคะล้อเข้าปุ๊บลูกค้ามาเปลี่ยนเลยนี่นะคะ มาดูกันว่าล้อลายไหนที่ลูกค้ารอนี่ คือตัวนี้ของหมดแล้วไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นทางร้านสั่งผลิตนะคะ ก็เลยต้องรอนานนิดนึง HOSTILE H123 สเปค 20 กว้าง 10 ออฟลบ 19 นะคะ ลายนี้สวยมากๆนะคะ เพราะว่าตัวก้านเนี่ยจะเป็น slope เข้าไปอย่างนี้เลย แล้วก็จะเป็นกัดเงาอย่างนี้นะคะ แต่เขาจะไม่ได้เงาทุกวงนะเนี่ยว่าสลับกันไปนะคะ นี่เป็นดีไซน์ของ HOSTILE เลยตัวนี้นะคะ ส่วนยางเนี่ยลูกค้าใช้เป็น BF 275 520 นะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ลูกค้าใช้เป็นรถครอบครัวนะคะ ใช้เป็นรถครอบครัวเป็นหลัก เพราะฉะนั้นล้อยางช่วงล่างลูกค้าขอเลือกแบบจัดเต็มเลยนะคะ ยางเป็น BF KO2 จะวิ่งทางดำทางเรียบไม่ต้องห่วงนะคะ ดีหมด แล้วก็มาดูนี่นะคะ ด้วยความที่ล้อเป็นออฟลบนะคะ ก็จะต้องแต่งซุ้มด้วย แล้วก็เก็บงานให้เรียบร้อย เลี้ยวไม่ติดนะ หักสุดถอยไม่ติดนะคะ เลี้ยวด้านหน้าไม่ติด เก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ มาดูกันที่ช่วงล่างดีกว่านะคะ อย่างที่บอกรถครอบครัวเนาะ ออกต่างจังหวัดบ่อย ช่วงล่างเนี่ยลูกค้าเขาเลยขอเป็นตัว OEM 2.5 นะคะ คู่หน้ามาพร้อมสปริงนะ แล้วก็มีกระบอก sub tank ยึดมาตรงนี้นะคะ เซตนี้เนี่ยจะได้รับเป็นตัวลูกหมากกันโคลง PROFENDER ด้วยนะนี่ ต้องเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ปีกนกยกปรับองศา คันนี้ยกนิดนึงนะคะ ไม่ได้ยกเยอะมาก ไปดูกันที่ข้างหลังดีกว่านะคะ ข้างหลังเนี่ยลูกค้าใส่เป็นโช้คตัวท็อปสุดเลย อย่างที่บอกผู้โดยสารสำคัญนะคะ คือหลายๆคนมีปัญหาทำรถไปก็คือแบบไม่ยังไม่ได้เปลี่ยนโช้คหรืออะไรเงี้ยเนาะ แล้วแต่สำหรับรถบางคันนะสำหรับบางรุ่นเนาะทำรถไปลูกไม่ยอมนั่งด้วย เพราะว่าเด็กอะถ้าสมมติว่าโยกเยกโยกเยกอะเขาไม่สบายตัวเขาก็ไม่อยากนั่งเนาะนี่นะคะ ลูกค้าเลยเปลี่ยนเป็นโช้คตัว TUNE SERIES นะคะ ตัวท็อปสุดเลย แล้วก็ใส่สปริงนะคะ คันนี้บอกเลยว่าขับแบบนิ่มๆ สวยงามนะคะ ขับดีแน่นอน เพราะว่าช่วงล่างไว้ใจเป็น PROFENDER นะคะ ทรงก็จะออกมาแบบนี้เลย ใครที่ดูอยู่นะ120 กว้าง 10 ปาดแค่นิดเดียวนะคะ ยางเป็น 275 55 20 BF KO2 นะคะ ออกมาหล่อแบบนี้เลย ตัวนี้เป็น EVEREST NEXT-GEN Wildtrak นะคะ เทอร์โบคู่ สีขาวตัดล้อเงาแบบนี้นะคะ สวยลงตัวสุดๆนะคะ สเต็ปนี้ใครอยากได้มาสเต็ป9ค่ะ เดี๋ยวดูแลให้ทุกคันนะคะ สวัสดีค่ะ